ขึ้นนั่งขึ้นนั่งลงแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะครับ และสำหรับวันนี้ก็จะกลับมาในเรื่องของ My Little Pony กับเรื่องราวของ Celestia กัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Celestia นั้นเป็นใครมาจากไหนนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ ไป หลังจากที่เราได้รู้จักกับตัวละครหลักในกลุ่มเพื่อนของทไวไลท์หรือที่เรียกกันว่า Main Six กันไปบ้างแล้ว คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวละครที่อยู่นอกเหนือจาก Main Six กันบ้าง โดยตัวละครนี้ถึงจะไม่ได้อยู่ใน Main Six แต่ก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทต่อซีรีส์ค่อนข้างมาก และยังเป็นตัวละครในดวงใจใครหลาย ๆ คน อย่างเจ้าหญิง Celestia นั่นเอง Celestia ถูกพูดถึงครั้งแรกในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า Friendship is Magic Part 1 ในเรื่องเล่าของเหล่าโพนี่ซึ่งกล่าวไว้ว่า มีสองพี่น้องปกครองดินแดนเอเควสเทียร่วมกัน และนำพาความสงบมา ผู้พี่นำพระอาทิตย์มาในยามเช้า และผู้น้องนำพระจันทร์มาในยามค่ำคืน ทั้งคู่ได้สร้างความสมดุลให้กับทุกสิ่ง แต่ต่อมาผู้น้องเกิดความไม่พอใจ ที่เหล่าโพนี่เล่นกันสนุกสนานใต้แสงตะวันของผู้พี่ แต่กลับหลับไหลในแสงจันทร์ของตน ผู้น้องจึงไม่ยอมลดพระจันทร์ลง ผู้พี่จึงพยายามทำความเข้าใจกับเธอ แต่ด้วยความขมขื่นในใจทำให้ผู้น้องกลายเป็นเงาแห่งความชั่วร้ายไนท์แมร์มูน ผู้พี่จึงต้องใช้เครื่องรางแห่งความกลมเกลียว ซึ่งเป็นพลังเวทสูงสุดต่อสู้กับน้องสาวของตน และเนรเทศเธอไปยังดวงจันทร์ ผู้พี่จึงต้องควบคุมทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์ สันติสุขจึงกลับมาอีกครั้ง โดยผู้พี่นั้นก็คือเจ้าหญิง Celestia ส่วนผู้น้องก็คือเจ้าหญิงลูน่านั่นเอง และในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 2 ชื่อตอนว่า Friendship is Magic Part 2 Celestia ปรากฏตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรก เมื่อน้องสาวของเธอพ่ายแพ้ต่อพลังเครื่องรางแห่งความกลมเกลียว และกลับมาเป็นเจ้าหญิงลูน่าดังเดิม เจ้าหญิง Celestia จึงชวนเจ้าหญิงลูน่ากลับมาปกครองอาณาจักรด้วยกันอีกครั้ง เหมือนเมื่อ 1,000 ปีก่อน และด้วยความรักและมิตรภาพของพี่น้องทำให้เจ้าหญิงลูน่าเข้าไปกอดเธอ ทั้งคู่จึงร้องไห้ออกมาเพราะความคิดถึงและกลับมาปกครองร่วมกันดังเดิม ในซีซั่นที่ 5 ตอนที่ 25 ชื่อตอนว่า The Cutie Remark Part 1 Celestia ได้แสดงถึงการเป็นผู้นำอาณาจักรของเธอ โดยการนำกองทัพของเหล่าอัศวินแห่งเอเควสเทีย เข้าต่อสู้กับราชาซอมบรา และกองทัพโพนี่อัญมณี เพื่อช่วยเหลือเหล่าโพนี่ที่ถูกราชาซอมบ้าจับเป็นเชลย ต่อมาในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า The Return of Harmony Part 1 Celestia ได้เปิดเผยเรื่องราวของตัวเองมากขึ้นว่า ก่อนที่เธอจะมาปกครองเอเควสเทีย อาณาจักรนี้ถูกปกครองโดยดิสคอร์ดและมีแต่ความวุ่นวาย เธอกับเจ้าหญิงลูน่าจึงร่วมมือกัน และใช้เครื่องรางแห่งความกลมเกลียวทำให้ดิสคอร์ดกลายเป็นหิน แต่ที่เขาสามารถหลุดออกมาได้นั้น เป็นเพราะ Celestia และลูน่าไม่ได้มาเป็นผู้ครอบครองเครื่องรางอีกต่อไป เธอจึงต้องให้ทไวไลท์และเพื่อนๆปราบดิสคอร์ดอีกครั้ง และในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า The Crystal Empire Part 1 Celestia ได้เล่าถึงอาณาจักรคริสตัลว่า เมื่อ 1,000 ปีก่อน ราชาซอมบรายูนิคอร์นผู้มีจิตใจดำมืด ได้เข้ายึดครองอาณาจักรคริสตัลและกดขี่เหล่าโพนี่ เซเลสเทียและลูน่าจึงต้องร่วมมือกันปราบเขาให้กลายเป็นเงาและขังไว้ในก้อนน้ำแข็งขั้วโลก ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 23 ชื่อตอนว่า The Cutie Mark Chronicles ได้แสดงให้เราเห็นถึงการเฉลิมฉลองพระอาทิตย์ประจำปีของ celestia ประเพณีประจำอาณาจักรเป็นครั้งแรก และในตอนนี้ยังแสดงให้เห็นว่าระหว่างที่ทไวไลท์กำลังสอบเข้าโรงเรียนเวทมนต์ แต่ด้วยความผิดพลาดบางอย่างทำให้ทไวไลท์ปล่อยพลังออกมามากเกินไป celestia จึงมาหยุดทไวไลท์ไว้และรับเธอเป็นลูกบุญธรรมในทันที เพราะเห็นว่าเธอนั้นน่าจะเป็นผู้สืบทอดเครื่องรางแห่งความกลมเกลียวได้ ต่อมาในซีซั่นที่ 7 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า Celestia Advice Celestia ได้เล่าถึงเรื่องราวในโรงเรียนเวท ว่าเธอมีลูกศิษย์ที่ฉลาดมากอยู่คนหนึ่ง ซึ่งก็คือทไวไลท์นั่นเอง แต่ celestia ก็ได้สังเกตว่า แม้ทไวไลท์จะเก่งมาก แต่เธอก็มีปัญหาในการเข้าสังคมกับเพื่อน celestia จึงคิดหาวิธีช่วยทไวไลท์ให้มีเพื่อน และเธอก็ได้เห็นกลุ่มโพนี่ที่โพนี่วิลเล่นด้วยกัน จึงส่งทไวไลท์ไปที่โพนี่วิลแม้จะเศร้ามากก็ตาม ที่ต้องเห็นทไวไลท์จากไป และในตลอดหลายซีซั่น เรามักจะเห็นทไวไลท์ส่งจดหมายรายงานเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพไปหา celestia อยู่เสมอ นั่นหมายความว่า celestia นั้นห่วงใยและใส่ใจการเรียนของทไวไลท์อยู่เสมอ จนกระทั่งในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 13 ชื่อตอนว่า Magical Mystery Cure celestia ได้มอบบทเรียนสุดท้ายให้แก่ทไวไลท์ในการสร้างเวทมนต์ของตัวเอง และทำให้เธอกลายเป็นอาลิคอน นั่นคือการยุติหน้าที่ของ celestia ในฐานะคู่ของทไวไลท์แต่เธอก็ยังคงดูแลและแนะนำทไวไลท์ต่อไป แต่เป็นในฐานะของแม่นั่นเอง ต่อมาในซีซั่นที่ 9 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า The Beginning of the End Part 1 celestia ได้ประกาศว่าจะสละบัลลังก์พร้อมกับเจ้าหญิงลูน่าและให้เจ้าหญิงทไวไลท์ขึ้นปกครองแทน แต่ในซีซั่นที่ 9 ตอนที่ 2 ชื่อตอนว่า The Beginning of the End Part 2 เมื่อราชาซอมบรากลับมาอีกครั้งทไวไลท์จึงต้องหยุดเขาไว้ แต่ต้นไม้แห่งความปรองดองและเครื่องรางแห่งความกลมเกลียวถูกทำลายไปแล้ว อาณาจักรจึงถูกราชาซอมบรายึดครองได้ ถึงแม้ทไวไลท์และเพื่อนจะเอาชนะราชาซอมบ้าได้อีกครั้ง แต่เจ้าหญิง celestia และลูน่าจึงตัดสินใจที่จะเลื่อนการสละบัลลังก์ของตัวเองออกไป เพื่อให้ทไวไลท์เตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ ซึ่งนั่นทำให้ทไวไลท์โล่งใจมาก ต่อมาในซีซั่นที่ 9 ตอนที่ 17 ชื่อตอนว่า The Summer Sunset Back เป็นการเฉลิมฉลองพระอาทิตย์ประจำปีเป็นครั้งสุดท้าย นั่นหมายความว่า celestia และลูน่าใกล้จะสลับบัลลังก์เร็วๆนี้ นั่นทำให้ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก แต่ทไวไลท์ก็ได้ประกาศว่าถึงแม้ไม่มีการเฉลิมฉลองพระอาทิตย์ประจำปี แต่ก็จะมีเทศกาลใหม่อีกเทศกาลซึ่งเป็นการระลึกถึงสองพี่น้องที่ดูแลเอเควสเทียมาอย่างยาวนาน ซึ่งมีชื่อว่าเทศกาลสองพี่น้อง และสุดท้ายในซีซั่นที่ 9 ตอนที่ 16 ชื่อตอนว่า The Last Problem เป็นการประกาศสละบัลลังก์อย่างเป็นทางการของเจ้าหญิงลูน่าและเจ้าหญิง celestia และทำให้เจ้าหญิงทไวไลท์ขึ้นปกครองอาณาจักรแทน และทำการรวมมงกุฎของสองพี่น้องเป็นหนึ่งเดียวกัน ถึงแม้ celestia จะดูใจดีและเอ็นดูนักเรียนของเธออยู่เสมอ แต่ก็มีบางครั้งที่เธอไม่เชื่อใจทไวไลท์อยู่เหมือนกัน ในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 15 ระหว่างงานแต่งของเจ้าหญิงแคเดนและ Shining Armor ทไวไลท์รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไป จึงพยายามเตือนทุกคน แต่ไม่มีใครเชื่อเธอเลย แม้แต่เจ้าหญิง celestia เองก็ตาม แต่หลังจากที่เรื่องทั้งหมดถูกเฉลย ทั้งหมดก็ปรับความเข้าใจกัน หรือในซีซั่นที่ 7 ตอนที่ 10 ชื่อตอนว่า A Royal Problem ได้แสดงให้เห็น Daybreaker อีกตัวตนหนึ่งของเจ้าหญิง celestia ที่นิยามตัวเองเอาไว้ว่าเป็นร่างที่ดีกว่า เหนือกว่า และมีพลังมากกว่าของ celestia ถึงแม้ celestia พยายามปฏิเสธตัวเองในร่างนี้ แต่ก็ทำให้เราได้เห็นว่าส่วนลึกในใจของ celestia มีความกระหายอำนาจ และคิดว่าน้องสาวของเธอนั้นไม่จำเป็นอะไรกับเธอ รวมทั้งพยายามกำจัดโพนี่ทุกตัว เธอจะได้มีอำนาจอยู่เพียงคนเดียว เหมือนกับร่างนายแม่มูลของเจ้าหญิงลูน่า พลังและความสามารถสำหรับพลังของเจ้าหญิง celestia จะเน้นไปที่ด้านเวทมนต์เป็นส่วนใหญ่อย่างที่เราเห็นตลอดซีรีส์ว่าเจ้าหญิง celestia นั้นสามารถควบคุมพระอาทิตย์ให้ขึ้นและตกได้ ซึ่งเป็นพลังเฉพาะของเธอ แต่พลังของเธอก็ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ เพราะเธอนั้นเป็นผู้ครอบครองธาตุแห่งความปรองดอง โดยเธอได้ใช้มันสองครั้ง ครั้งแรกคือการกักขังน้องสาวที่กลายเป็น Nightmare Moon เอาไว้ในดวงจันทร์ และครั้งที่สองในการที่เธอใช้มันรวมพลังกับเจ้าหญิงลูน่าในการสาปดิสคอร์ดให้กลายเป็นรูปปั้นหิน เพื่อนำความสงบสุขสู่เอเควสเทีย แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าหากไม่มีธาตุแห่งความปรองดองแล้ว เธอจะทำอะไรไม่ได้ เพราะตัวเธอเองก็มีความสามารถทางเวทสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งปรากฏให้เห็นในหลาย ๆ ตอนที่เธอสามารถยิงลำแสงออกจากเขาได้ หรือการที่เธอสามารถควบคุมพลังแห่งแสงเป็นเกราะป้องกันและผลักศัตรู เกรดเล็กเกรดน้อย celestia ได้แรงบันดาลใจมาจากโพนี่พื้นดินที่มีชื่อว่ามาเจสตี้ ชื่อ celestia มาจากภาษาอังกฤษคำว่า Celestia ซึ่งมีรากศัพท์แปลว่าท้องฟ้าหรือสวรรค์ นั่นอาจหมายถึงการนิยามว่าเธอเป็นเจ้าแห่งท้องฟ้านั่นเอง และก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเรื่องราวของ celestia สำหรับใครที่อยากดูประวัติตัวการ์ตูนตัวไหนในเรื่อง My Little Pony ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบาย